เอาล่ะ หลังจากที่ทุกคนรู้อาการรองช้ำกันไปแล้ว ทีนี้เรามารู้จักกับตัวโรครองช้ำกันบ้าง โรครองช้ำหรือผังผืดใต้ฝ่าเท้าอักเสบ มีลักษณะเฉพาะคือปวดบริเวณตรงกลางส้นเท้า โดยมีอาการกดเจ็บที่บริเวณจุดเกาะต้นของผังผืดฝ่าเท้าหรือ medial calcaneal tubercle ตรงวงกลมสีแดงนี้ โดยมีอาการที่สังเกตได้ชัดที่สุดคือมีอาการปวดในช่วงก้าวแรกหลังจากไม่ได้ใช้งานเป็นระยะเวลาหนึ่ง และแย่ลงเมื่อลงน้ำหนักที่ส้นเท้าเป็นเวลานาน โดยโรครองช้ำเป็นสาเหตุในโรคเท้าประมาณ 15% เกิดขึ้นบ่อยที่สุดในผู้ที่มีอายุระหว่าง 40-60 ปี สามารถพบได้ทุกเพศ และพบได้ทั้งในคนทั่วไปและนักกีฬา ซึ่งมีรายงานว่าพบได้บ่อยในนักวิ่งและอาชีพที่ต้องใช้เวลายืนทำงานนาน รวมไปถึงคนที่มีดัชนีมวลกาย BMI ในระดับสูง ดังนั้นรู้อย่างนี้แล้วก็ต้องรักษาระดับน้ำหนักตัวให้อยู่ในระดับสุขภาพดีกันนะทุกคน สุดท้ายทุกคนสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Newton M คลินิกกายภาพบำบัด โทร 099-553-9445 หรือ LINE ID @newtonem ที่นี่มีรับปรึกษากายภาพบำบัดด้วยนะ และติดตาม EP 3 EP สุดท้ายดูแลเบื้องต้นกับรองช้ำต่อได้เลย